มามื้อนี้ไอซิมีข่าวมาบอกว่าซั่นเด้ มื้อนี้เฮ็ดหยังช่างเว็บ
นี่ครับ
ก็เลื่อนตีปลอกว่าวนี่ตีปลอกว่าวหรือไกด์วาล์ว เครื่องยนต์ดีเซล2จังหวะ
เป็น
6 5สูบเรียงเนาะ ผมคำนวณผิดนะ มัน 4,900 กว่าแรงม้า ผมคูณตัวเลขผิด เครื่องยนต์เครื่องนี้ ตีดิบไปก่อนนะครับแล้วก็อัดไฮดรอลิก มัน 3,700 กิโลวัตต์ไง 3,700 กิโลวัตต์
ตีเข้าทีแรก
มันก็ตก 4,900 แรงม้า แต่แปลกอ่ะ ไอ้ลำนู้น มันเล็กกว่านะแต่ทำไมแรงม้ามันไอ้ลำก่อนอ่ะและไอ้กระบอกสูบมันโตกว่านะแต่แรงม้ามันน้อยกว่า ของอาคาสก้า
ช่วงชักป่ะครับ
มันอยู่ที่ช่วงชักมั้ง
ช่วงชักด้วย
ไอ้ลำนู้นมัน370ลำนี้มัน350
ใส่ตัวนี้น่ะจะยาก
อาจจะเป็นเพราะช่วงชักอะช่วงชักยาวกว่าแล้วตรงนั้นมัน6สูบด้วยอันนี้5สูบ
อันไหน
แรงม้าต่างกันเป็นพันเลย ก็เกือบพันอ่ะ โยกโยก
นั่นหรอไอ้ตัวแรกที่ลงไปเราไม่ได้มาลงข้างในเรามาลงข้างนอก เมื่อกี้ตอนนี้เราฉีกข้างในเลยไงฉีกลงเนี่ยเข้าไงมาเลย
คักตัวเล่นฟิตเนสดีครับ
โยกโอ้ กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่เดี๋ยว FC ผมถามมา ว่าทำงานเนี่ยเป็นคนเรือเนี่ยเงินเดือนดีไหม พี่ลองไม่ต้องหันมา พี่ลองไม่ต้องหันหน้ามานะ
แม่ต้องเบอร์หน้านะ
FC
สามารถดูคนต้องเบิร์นได้เหรอ
ต้องเบอร์หน้าเบอร์หน้าไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเขาฟ้อง
เขาฟ้องได้
เดี๋ยว
เอ้าทำไม
เอา
ได้น่าสงสัยกว่าเดิมอีกว่า
อย่างเงี้ยเหรอ
เอา rate เรือนอกนะพี่ลอง ไอ oiler นี่เงินเดือนเท่าไหร่พี่
ไฟผมอ่ะ
เดือนนอก
ประมาณเรือนอก
1,250 เหรียญ
50,000บวกลบถ้าคิดเป็นเงินไทยครับ
50,000บวกลบถ้าคิดเป็นเงินไทยสำหรับเรือนอก ขึ้นมาก็ fitter
Fitter ก็จะเยอะกว่าหน่อย
ประมาณ
เท่ากับ cook
60,000
ประมาณนะครับ
ประมาณ 60,000
แล้วแต่บริษัทก็ประมาณนั้นใกล้ๆ
4E ครับ
4E ก็ 80,000ขึ้นไป
80,000ขึ้น
ครับผม
แล้วก็ 3E ทีนี้
3E นี่ก็120,000ขึ้น
120,000นะครับจากเครื่องปั่นไฟเนาะ 3E แล้วก็พี่รองนี่พี่รอง
ถ้าลองก็ข้างนอกนะ ข้างนอกจริงว่า160,000ขึ้น
160,000ขึ้นต้นก้นพี่
ไม่ใช่แสนสาหัสเลย
ถ้าต้นโกน นี่200,000ขึ้นอยู่แล้ว
200,000ขึ้นเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เองต้นกล
แต่ถ้าเกิดว่าที่นี่
ที่นี่ดีกว่าที่นี่ดีกว่า
ไม่เอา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 
แหมพวกเมืองนี่
เผื่อมันจะมีใครไปสะกิดข้างบนนี่
มึงไม่ต้องพูดหรอกอย่าพูดเยอะ
บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
แต่
คนเรือที่แล้วขึ้นไป70 บาท
แต่อันนี้เฉพาะเงินเดือนนะไม่รวมค่าทั้งอย่างอื่นหรือเปล่าพี่
กินทุกปี
อันนี้ครับ
รวม
มันก็แล้วแต่ที่ครับ
แล้วแต่ที่เนาะค่าเสี่ยงภัย
บางที่ถ้ายกสูบก็ได้ตังค์เบิกได้ ล้างถังก็เบิกได้
ค่า service
ค่า service ก็เบิกได้บางที่ก็เบิกไม่ได้
รู้ไหมไอ้แจ็คที่
เหมารวมไปแล้ว
ครับผม
30 บาท กูนั่งคำนวณได้
เอาแค่นี้ละกันไม่รวมกัปตันกัปตันนี่เกือบ300,000
ได้
กัปตันเกือบ300,000อ่ะ
ถ้าเป็นเวอร์ไวจริง กัปตันกับต้นคนจะพอๆกัน
จะพอๆกัน
เยอะกว่านิดหน่อย แล้วก็ต้นคนกับต้นคนอะไรนะรองกับ ต้นเรือ
เสียงอะไรวะ
ก็จะเท่ากันจะห่างกันนิด
เข้า
มันเป็น step แต่มันต้องใช้เวลาหลายปี
เรา เวลาว่างเราก็สัมภาษณ์นะ แต่กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าใบอนุญาตในการทำงานบนเรือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าตั๋วคนเรือเรียกว่าตั๋วก็หมดเป็นแสนอ่ะกว่าจะได้ตั๋วแต่ละใบ <laughs> ยิ่งตำแหน่งสูงยิ่ง ค่าทำตั๋วค่าอบรมค่าเรียนค่อนข้างแพงกว่าจะได้ตั๋วแต่ละใบ
ตัวละ105เราเข้า105ตกมา100
เอาอย่างพี่รองเนี่ยกว่าจะได้ตั๋วรองเนี่ยหมดเยอะไหม
เฮ้ยมันตัวนี้200
โอ้โห
หลายแสน
ก็หลายอยู่นะเพราะว่า
ตะกัวตีหัวช่วยด้วย
บางอย่าง5 ปีต้องอบรมใหม่ที
5 ปีก็ต้องอบรมใหม่ก็หลักแสนเหมือนกัน
จริงๆค่าอบรมไม่เท่าไหร่หรอก
ถ้าผมไม่เท่าไหร่ครับถ้าต้นคนดอยน่าจะเยอะอยู่
มึงหาไอ้นุ้ยดิไอ้เหี้ยค่าเหล้าแม่งเยอะ
พอ ไม่สามารถเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเลยเถิด
เดี๋ยวจะรู้หมดเวลาประจำ
เอางานเราดีกว่า
เราขับรถกลับบ้านใกล้
ประสบการณ์แล้วมีเรื่อง
เยอะ
เอาแล้วผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วย
ช่วยอะไร
ผู้ช่วยซุป
โอ้ยมีอย่าถามเลย
มึงอย่าถาม
ตีข้อช่วย ไม่ข้อตอนอัดไป รีบ
เอา ลงมา pressure ตกแล้วโอเค
ถ้าเกิดว่ามันถึง200
ไอตัวเมื่อกี้105นะพอ105ตกพอขับเด้งปั๊บเหลือ100
อ๋ออัดเคาะ
ไม่พอ
พอไหม เคาะโป๊ก pressure ตกโอเค
คนโยกเหนื่อยไงไม่ใช่นะช่วยคนโยกหน่อยดิ
ไม่อย่าให้มัน
เดี๋ยวปีกมันแตก
เค้นมาก แรงเค้น ปั๊บ
โอเคครับไปต่อ
ตัวเมื่อกี้150ตัวนี้200เลยวะ
เมื่อกี้ขึ้นไป250เอง
ไอตัวที่3ที่ถอดเนี่ยเข้า150 150ปุ๊บปุ๊บเด้งมาเหลือ100เดียวพอ105เด้งมาเหลือ100เดียว
ปั๊บ
เดี๋ยวถังรองใหญ่ ตอนนี้105
ถ้ามัน
105
เอาไปอีก
พอแค่นี้แหละ บทสัมภาษณ์